การมีชีวิตด้วยจิตว่าง ก็คือจิตที่รู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ไม่ไปเป็นทาสของสิ่งใดๆไม่ไม่ไปติด ผูกพันอยู่กับสิ่งใดๆเป็นจิตว่างเป็นจิตอิสระจากสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลก อย่างนี้เรียกว่าจิตว่าง จิตฉลาดจิตคิดนึกได้รวดเร็วสำหรับจะว่าง ไม่เป็นจิตโง่งุ่มง่าม เข้าไปหลงไหลยึดถือในสิ่งใด ก่อนแต่จะทำกำลังทำทำเสร็จแล้ว จิตโง่มันก็ยึดถือตลอดเวลามันก็แบกภูเขาอยู่ตลอดเวลา มันเป็นจิตวุ่น เป็นจิตที่ติดอยู่กับสิ่งนั้นๆมันไม่ว่าง ถ้ามีสติปัญญา รู้ เพียงพอ ในเรื่องของธรรมชาติ เรื่องกฎของธรรมชาติเรื่องหน้าที่ ตามกฎของธรรมชาติเรื่องผลจากหน้าที่เป็นต้นแล้วก็รู้ว่าไอ้ธรรมชาติทั้งหลายมันเป็นอย่างนั้นเอง จะไปหมายมั่น ตามความต้องการของเราไม่ได้ นั้นเราก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ต้องหมายมั่นคือด้วยจิตที่เป็นอิสระ มีจิตเป็นอิสระ จากทุกสิ่ง นี่เรียกว่า จิตว่าง ว่างจากอะไร ว่างจากกิเลส ที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น แต่เต็มไปอยู่เต็มอยู่ด้วยสติปัญญา ที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้น ด้วยจิตที่เป็นอิสระ จึงไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยสะดุ้งหวาดเสียว วิตกกังวลระแวง ไม่ต้องเป็นโรคประสาทให้อายละอายแมว คนมีจิตวุ่นผูกพันอยู่กับสิ่งต่างๆตลอดเวลา ตั้งแต่ก่อนทำกำลังทำทำเสร็จแล้ว ก็มีจิตวุ่นอยู่ด้วยสิ่งเหล่านั้น มันก็ต้องเป็นโรคประสาท ให้ละอายแมวละอายสุนัขด้วย ละอายสัตว์ทุกชนิดที่มันไม่เป็นโรคประสาท คนกินยาแก้ปวดหัวแมวไม่ต้องกิน คนกินยาระงับประสาทแมวไม่ต้องกิน คนกินยาระงับปวดหัวระงับโรคประสาทเป็นตันๆทั้งโลก แล้วก็ยังปวดหัวแล้วก็ยังเป็นโรคประสาท แมวไม่ต้องกินยาปวดแก้ปวดหัวไม่ต้องกินยาระงับประสาทแมวก็ไม่เป็นโรคประสาทสักตัวหนึ่ง แล้วก็คิดดู น่าละอาย หรือไม่น่าละอาย ถ้าเราจะคำนวณดูในโลกนี้กินยาแก้ปวดศีรษะกินยาระงับประสาทกันวันหนึ่งวันหนึ่งทั้งโลกนะ สักกี่ตันกี่สิบตัน ก็ยังมีคนเป็นโรคประสาท ประเทศไทยนี่ว่าเป็นกันเป็นแสนแสน ทั้งโลกจะเป็นกี่สิบล้านกี่ร้อยล้าน ทั้งที่กินยา แมวไม่ต้องกินยาสักเม็ดหนึ่งมันก็ไม่ปวดหัว สัตว์ทั้งหลาย ก็เหมือนกันแหละ นี่เพราะว่า สัตว์มันอยู่ด้วยจิตว่างไม่หมายมั่นยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกู ไอ้คนเนี่ยมันยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกูไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านทุกประการ นี่มันมันอยู่ในความยึดถือ ยึดถือในสิ่งใดก็เป็นทาสของสิ่งนั้นนี่เป็นหลักธรรมะ สูงสุด ซึ่งควรจะรู้ไว้ว่าเราไปยึดถือในสิ่งใดเราก็จะเป็นทาสของสิ่งนั้น เรายึดถือ จนไปหลงรักมัน เราก็เป็นทาสของสิ่งที่เรารัก เราไปยึดถือจนโกรธมันเกลียดมันเราก็เป็นทาสของสิ่งที่เราเกลียดเราโกรธเพราะเราต้องไปเกลียดมันต้องไปโกรธมัน กลัดกลุ้มร้อนรนอยู่ด้วยความโกรธและความเกลียด ถ้าเราไปยึดถือ หลงไหลมัน สงสัยมันวิตกกังวลมัน ก็เป็นทาสของสิ่งนั้น ในรูปนั้น จึงเรียกว่า โลภโกรธหลงสามอย่างนี้เป็นผลของความยึดถือ ยึดถือในสิ่งใดแล้วก็ต้องเป็นทาสของสิ่งนั้น คือสิ่งนั้นมาย่ำยีหัวใจเราได้ บังคับใช้เราได้ ให้ไปหาอะไรก็ได้ให้ไปฆ่าใครก็ได้ ให้ไปกระโดดน้ำตายเองก็ได้ นี่เรียกว่าไม่ มองเห็น สิ่งนั้นๆตามที่เป็นจริงแล้วก็เข้าไปยึดถือ เข้าไปยึดถือแล้วจิตมันก็ไม่ว่าง มีคนโง่เขลา ที่เป็นครูบาอาจารย์ก็มี พูดว่าจิตว่างไม่ได้ จิตต้องคิดนึกเสมอถูกแล้ว แต่คิดนึกอย่างไม่ยึดถือนั่นแหละคือว่าง คิดนึกอย่างไม่ยึดถืออะไรมาเป็นของกูมาเป็นตัวกูนั่นคือจิตว่าง ถูกแล้วจิตมัน ต้องคิดนึกต้องรับอารมณ์ต้องคิดนึกแต่อย่างโง่ไปยึดถือ มันก็เรียกว่าว่างจิตไม่ยึดถือในสิ่งใดจิตก็ว่างจากสิ่งนั้นเหมือนกับมือของเรานี่ถ้าไม่ไปจับฉวยสิ่งใดก็เป็นมือที่ว่าง ไม่ไปติดอยู่กับสิ่งใดเรียกว่ามือมันว่าง ที่เรามีจิตที่มองเห็นสิ่งทั้งปวง เมื่อมันเป็นอย่างไรตามที่เป็นจริงแล้วไม่ไปยึดถือคือไม่หมายมั่นเป็นตัวกูของกู แม้แต่ชีวิตร่างกายนี้ก็มีได้ใช้มันได้โดยไม่ต้องยึดถือเป็นตัวกูของกูการงานก็ทำได้ทั้งที่ไม่ต้องยึดถือเป็นตัวกูของกู เพราะมันทำด้วยสติปัญญาที่มีอยู่ในนามรูป ที่ควบคุมอยู่ด้วยสติปัญญาอันถูกต้องไม่ใช่ความโง่ จิตก็ควบคุมนามรูปนี้ให้ทำอะไรไปได้ตามหน้าที่ โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ ถ้าจิตมันโง่ จิตมันไม่ว่างมันจิตเต็มอยู่ด้วยกิเลสเต็มอยู่ด้วยอวิชชา มันก็ให้ร่างกายนี้ นามรูปนี้ทำอะไรไปด้วยความโง่ ก็มีความทุกข์ นี่ไม่ว่างจากกิเลสไม่ว่างจากความทุกข์ จิตนั่นไม่ว่างจากกิเลสจิตนั่นไม่ว่างจากความทุกข์ เราเรียกว่าจิตไม่ว่าง ไม่ว่างก็คืออยู่กับกิเลสและอยู่กับความทุกข์ ถ้าจิตว่าง ก็เป็นจิตที่อิสระเต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ เต็มอยู่ด้วยสติปัญญา ประพฤติกระทำถูกต้องหมดทั้งทางกายทางวาจาและทางจิตเอง นี่จิตว่างจึงนำชีวิตไปแต่ในทางที่สงบเย็น ถ้าเรามีชีวิตโดยจิตว่าง เราก็มีชีวิตที่เย็น คำว่าเย็นนี่เป็นความหมายของพระนิพพาน คำว่านิพพานแปลว่าเย็น แต่เรามันโง่เราสอนกันมาผิดๆให้นิพพานเป็นอะไรไปเสียก็ไม่รู้และอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ต้องรออีกกี่หมื่นชาติแสนชาติจึงจะได้ นิพพานแปลว่าเย็น ของร้อนร้อนเย็น ก็เรียกว่านิพพาน ในบาลีมีอยู่ชัดเช่นชาตรูปังนิพพาปยะ ทำแท่งทองนั้นให้นิพพานเอาน้ำรดมัน ชาตรูปังมันแท่งทองนิพพาปยะทำให้เย็น คำว่านิพพาปยะนั่นคือกิริยานิพพานทำให้เย็น เพราะเอาน้ำไปรดแท่งทองที่ร้อน ออกมาจากเบ้า ขอให้ถือความหมายถูกต้องนิพพานแปลว่าเย็น เย็นกายเย็นใจเย็นอะไรที่ไม่มีความร้อนแล้วก็เรียกว่านิพพานไปตามแบบของสิ่งนั้นๆวัตถุก็นิพพานได้ จิตใจก็นิพพานได้ร่างกายก็นิพพานได้คือมันเย็นก็แล้วกัน ถ้าจิตว่างไม่เป็นทาสของอะไรไม่ผูกจิตอยู่กับอะไรก็เป็นจิตเย็น ชีวิตก็เย็นชีวิตที่อยู่ในจิตว่างมันเป็นชีวิตเย็น ใครไม่ชอบ ก็ได้ถ้าใครชอบก็ควรจะสนใจทำให้มันเป็นชีวิต ที่เย็นคือเป็นชีวิตที่ประกอบอยู่ด้วยจิตว่างจากกิเลสตัณหาว่างจาก ความทุกข์ ว่างจากต้นตอของปัญหาก็คือว่างจากอวิชชา ถ้ายังไม่รู้ก็หยุดไว้ก่อนก็แล้วกันว่าอย่าไปหลงยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของตน ระวังว่าจะเพียงเท่านี้ อวิชชาก็ไม่เกิด มันคุ้มครองได้ ด้วยความยึดถือหลักเมื่อยึดถือสิ่งใดโดยความเป็น ตัวตนของตน เมื่อยึดถือสิ่งใดไว้ก็คือว่างมือว่าง เราไม่แบกไม่หาบไม่หามไม่ทูลอะไรไว้ที่จิต จิตมันก็ว่าง จิตว่างมันก็ เย็นและสบาย นึกถึงเมื่อเราจับถืออะไรไว้อย่างหนัก แล้วก็นึกถึงเปรียบเทียบกับเรื่องเมื่อไม่มีอะไรหนัก มันก็ต่างกันอย่างตรงกันข้าม มีชีวิตด้วยจิตว่างก็คือชีวิตที่ปราศจากของหนัก ปฏิบัติอย่างไรจึงจะว่าง ก็ศึกษาให้รู้ ในข้อที่ว่า ไปจับอะไรเขาแล้วมันไม่ว่างไปจับอะไรเขาแล้วมันไม่ว่าง มันไม่ว่างไม่หนำซะมันกัดเอานะมันกัดเอาด้วยนะไปจับอะไรเขาเป็นตัวตนเป็นของตนแล้วมันกัดเอานะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ว่างเฉยๆไม่ใช่ว่ามันวุ่นเฉยๆมันกัดเอาด้วยเจ็บปวด ยึดถืออะไรโดยความเป็นตัวตนเป็นของตนในรูปแบบของความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมันกัดเอาทั้งนั้นแหละ ยึดถือชีวิตชีวิตมันก็กัดนะยึดถือเงินทองข้าวของมันก็กัด ยึดถืออะไรมันสิ่งนั้นมันก็กัด ยึดถือนิพพานก็ไม่มีนิพพานอ่ะเพราะนิพพานไม่ใช่สิ่งที่จะยึดถือได้ ยึดถือว่านิพพานของกูมันเป็นเรื่องหลอกของคนนั่นเองเอาอะไรมาเป็นนิพพานแล้วก็ยึดถือ นั้นเมื่อมียึดถือแล้วไม่ไม่มี ไม่มีดับทุกข์เมื่อยึดถือแล้วไม่มีว่าง แล้วจะเป็นทุกข์เรียกว่าไปยึดถือสิ่งไรสิ่งนั้นมันจะกัดเอา อย่างน้อยก็ด้วยความที่มันไม่เป็นไปตามที่ผู้นั้นต้องการ สิ่งต่างๆเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎเกณฑ์ของมันเองเรียกว่ามันมีความเป็นเช่นนั้นเอง เราจะดึงมาสู่กิเลสของเราตามความต้องการของเรามันไม่ได้ พอไปยึดถือสิ่งใดเข้าสิ่งนั้นก็กัดเอาสมน้ำหน้า ของคนโง่อยากไปยึดถือให้เป็นตัวกูให้เป็นของกู ทั้งที่มันเป็นของธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ เรามีหน้าที่แต่เพียงจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยให้ถูกวิธี ให้ได้รับประโยชน์เอามากินมาใช้มาได้ได้ตามต้องการแต่ไม่ต้องเป็นทุกข์ ไม่ต้องถูกกัด ไม่ต้องถูกมันกัดเอาเพราะความยึดถือ นี่คือการปฏิบัติ วิธีปฏิบัติ โดยรู้อยู่แก่ใจตลอดเวลาว่า ไม่มีสิ่งใดที่เข้าไปยึดถือแล้วจะไม่กัดเอา แม้ที่สุดแต่ระเบียบการประพฤติปฏิบัติถ้ายึดถือแล้วมันก็ยังกัดนะจะถือศีลจะให้ทานจะทำบุญอะไรก็ตาม ถ้ายึดถือแล้วมันก็จะต้องกัดเอา เมาบุญบุญมันก็กัดเอากลัวบุญจะหมดจะสิ้นมันก็กัดเอา บุญยังไม่ให้ผลมันก็กัดเอา เราจะต้องไม่หมายมั่น ให้เป็นตัวกูของกูเป็นไปตามอำนาจของกู ยกตัวอย่างว่าคนคนมันซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง มันก็มานอนคิดทุกวันทุกวันแต่ จะให้มันถูกเท่านั้นแหละ มันก็จะเป็นบ้านะ มันยึดถือมากอย่างนี้ถ้าถูกก็จริงๆมันก็เป็นบ้า ที่คนหนึ่งซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งก็เก็บไว้นั่นแหละ พอถึงวันเขาออกก็ตรวจตรวจฉลากดู ไม่ถูกก็เช่นนั้นเอง แม้จะถูกก็เช่นนั้นเองไม่ดีใจจนเป็นบ้า คนสองคนนี้มันต่างกันมาก คนหนึ่งมันยึดถือคนหนึ่งมันไม่ยึดถือ คนยึดถือก็คือคนแบกก้อนหินหนักๆอยู่ตลอดเวลา คนไม่ยึดถือก็คือคนสบายอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีอะไรที่จะยึดถือโดยความเป็นตัวตนของตนได้ ตรัสว่าโลกทั้งหมดโลกที่เป็นรูปเป็นนามเป็นอะไรก็ตาม มัน เป็นไปตามกฎของธรรมชาติยึดถือไม่ได้ มันว่างจากตัวตนมันว่างจากของตน ให้มองเห็นข้อนี้ ว่าสุญโยโลโก อัตเตนวาอัตตนิเยนวาโลกนี้ว่างจากตัวตนว่างจากของตน ว่างจากอัตตาคือตัวตน ว่างจากอัตตนิยาคือของที่เนื่องด้วยตน ขอให้ดูทุกสิ่งที่มีอยู่ในบ้านเรือนของเราทุกสิ่ง มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติไม่มาตามความประสงค์ของเรา เราจัดเราทำให้ตรงกับความต้องการของเราได้แต่มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินะเราบังคับมันได้ เพียงเท่านั้นนะเพียงที่เราเข้าเกี่ยวข้องกับมันชนิดที่มันจะไม่กัดเอาเราใช้เป็นประโยชน์ได้ แต่ถ้าไปยึดถือเป็นตัวตนจะให้เป็นไปตามความต้องการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะต้องมีความทุกข์ จะต้องทนทุกข์แม้แต่ชีวิตนี้แม้แต่ชีวิตนี้ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของธรรมชาติ จิตใจรู้ความจริงข้อนี้ แล้วผสมโรงกับธรรมชาติ ให้มีความเป็นอยู่ที่ไม่ทนทุกข์ทรมานก็พอแล้วให้มันเป็นอยู่อย่างไม่ทนทุกข์ทรมานก็พอแล้วมันคงเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินั่นเอง เห็นสิ่งทั้งปวงโดยความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎของธรรมชาติ ไม่อาจจะมาเป็นตัวกูไม่อาจจะมาเป็นของกูจิตชนิดนี้ ว่างจากความยึดถือ สามารถควบคุมร่างกายนี้ให้เป็นไปหรือให้เป็นอยู่ในลักษณะที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ เนี่ยปฏิบัติให้มีชีวิตโดยจิตว่าง คือทำอย่างนี้ รู้อยู่ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เราเข้าไปเกี่ยวข้องให้ถูกวิธี ตามวิธีของความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ เราจะ ไม่มีความหมายมั่นสิ่งใดด้วยความโง่เขลาของเราเองว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องมาเป็นอย่างนั้นต้องมาเป็นอย่างนี้ มาเป็นตัวกูบ้างมาเป็นของกูบ้าง เป็นชีวิตนี้บางทีก็จะเป็นตัวกู ก็เป็นไปไม่ได้ครับ มันไปตามกฎของธรรมชาติเสมอ บางทีก็ต้องการให้ชีวิตนี้มาเป็นของกูเป็นชีวิตของกูมันก็เป็นไปไม่ได้มันต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเสมอ นี่เราต้องร่วมมือกับธรรมชาติให้ถูกต้อง เข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติให้ถูกต้อง แล้วประพฤติให้สมคล้อยกันไปกับอาการที่มันจะต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ นี่เรียกว่าร่วมมือกับธรรมชาติอย่างถูกต้อง ก็มีลมหายใจอยู่ได้โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะมันมีความถูกต้องอยู่ในชีวิตนั้น อย่างที่เรียกว่ามีความถูกต้องแปดประการนะ สัมมาทิฏฐิ ความรู้ความคิดความเห็นถูกต้องสัมมาสังกัปโปความปรารถนาถูกต้อง สัมมาวาจาพูดจาถูกต้องสัมมากัมมันโตการงานถูกต้องสัมมาอาชีโว ดำรงชีวิตถูกต้อง สัมมาวายาโมภาคเพียรถูกต้องสัมมาสติ มีสติถูกต้องสัมมาสมาธิมีความตั้งใจมั่นว่าอย่างถูกต้องมันถูกต้องหมดเพราะรู้ธรรมชาติ ว่ามันมีกฎเกณฑ์ของมันอย่างไรเหตุปัจจัยของมันอย่างไร เราอยู่กับมันอย่างถูกต้อง ก็ไม่มีความทุกข์ นี่เรียกว่ามีชีวิต อยู่ด้วยความคิดนึกที่ถูกต้องไม่ไปโง่หมายมั่นอะไรให้เป็นตัวกูของกู เรียกว่าปฏิบัติอย่างถูกต้องในการที่จะดำรงชีวิตด้วยจิตว่าง ทีนี้มาดูกันต่อไปสักหน่อยว่ามันจะได้ประโยชน์ อย่างไร มีชีวิตอยู่ด้วยจิตว่างนี่จะมีประโยชน์อย่างไร ก็พอจะเห็นได้เองแล้วว่าที่พูดมานั้นมันก็แสดงอยู่ในตัวแล้วว่าเราจะสบาย ไม่ถูกอะไรกัดเอา ไม่โง่ไปยึดถืออะไรเป็นตัวตนของตนแล้วมันกัดเอา เราจะอยู่อย่างไม่มีอะไรกัดเอา โดยร่างกายก็ดีโดยจิตใจก็ดี จะไม่มีไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเป็นความทุกข์เรียกว่าเราก็สบาย เหมือนกับอยู่กับนิพพาน น้อยๆนิพพานชั่วคราวนิพพานตัวอย่างเรื่อยๆไป จนกว่าจะถึงที่สุด นี่มีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่สรุปความว่าไม่เป็นทุกข์เลยไม่มีความทุกข์เลยสบายที่สุด สบายกว่าไปอยู่ในสวรรค์เสียอีก พวกเทวดาในสวรรค์เป็นพวกคนบ้ายึดถือสวรรค์ว่าเป็นตัวตนของตนยึดถือกามารมณ์ว่าเป็นตัวกูว่าเป็นของกูนี่ มันก็ไม่มีความสุขอะไรหรอกมันเต็มไปด้วยความยึดถือ อยู่ที่นี่ <laughs> ในโลกนี้ดีกว่า มีศาสนามีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ ศึกษาเข้าใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็อยู่มีชีวิตอยู่อย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่มีอะไรกัด เอาก็สบายอยู่ที่นี่และสบาย ข้อความที่หน้าหัวมีอยู่ในพระบาลีว่าเมื่อพวกเทวดามันจะตายจะจุตินั้นถามกันว่าจะไปเกิดที่ไหนดี คนนั้นก็ไม่รู้คนนี้ก็ไม่รู้ไปถามจอมเทวดาจอมเทวดาบอกว่าไปเกิดในมนุษย์โลกมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์มีการประพฤติพรหมจรรย์ และเทวดาตนนั้น หรือน่าจะเรียกว่าตัวนั้นดีกว่ามันก็ตัดสินใจที่มาเกิดในมนุษย์โลก เพื่อพบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีการประพฤติพรหมจรรย์ ในโลกมนุษย์นี่มีการประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติแล้วจะเป็นอิสระ จะว่างจากการยึดถือแล้วก็จะไม่มีความทุกข์เลย ขอให้เรามองเห็นว่าชีวิตจะไม่เป็นทุกข์นั่นมันต้องอยู่ด้วยความไม่ยึดถือ ถ้ามีความยึดถือแล้วจะเป็นทุกข์ทั้งนั้นจะไปอยู่ในเมืองสวรรค์กามาวจรสวรรค์รูปาวจรอยู่ในพรหมโลกชั้นสูงสุดยึดถือตัวกูยึดถือของกูแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้น ข้อความในพระบาลีปรากฏชัดอยู่แล้วว่าในพรหมโลกนั่นแหละเป็นที่ยึดถือเก่งกว่าที่ไหนหมด เพราะว่ามันเป็นชีวิตที่เป็นสุข ตามแบบของพรหม ยิ่งเป็นสุขมากเท่าไรมันก็ยิ่งยึดถือมากเท่านั้น มันจึงมีคำกล่าวว่าพวกพรหมกลัวตายมากที่สุดยิ่งกว่ามนุษย์เพราะมันยึดถือในความสุขตามแบบพรหมนั้นมากเกินไป เชื่อด้วยดีเถอะว่าถ้ายึดถือแล้วแม้ไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูงสุดก็ยังเป็นทุกข์และยิ่งเป็นทุกข์ อยู่ที่นี่โดยไม่ต้องยึดถือดีกว่า ให้ว่างจากความยึดถือให้ปล่อยสิ่งทั้งปวงไว้ตามธรรมชาติไม่ต้องยึดถือ มีวิมุตติคือความปล่อยวาง เพราะสติปัญญาเห็นว่ายึดถือไม่ได้ยึดถือแล้วมันกัดเอา เราก็จะอยู่เป็นสุข ดีกว่านั้นก็คือว่ามนุษย์ ทุกคนจะพลอยอยู่กันเป็นสุข ถ้าไม่ยึดถือด้วยกิเลสแล้วจะไม่มีการเบียดเบียน เราจะมีความรักผู้อื่นได้ อยู่กันโดยมีหลักการว่าทุกคนเป็นสุข ไม่ใช่เป็นสุขคนเดียว มีหลักการว่าสังคมมนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิตรวมทั้งสัตว์เดรัจฉานด้วย จะต้องอยู่กันเป็นสุข เป็นสุขเพราะไม่มีใครรุกล้ำสิทธิอะไรกัน ถ้าต่างคนต่างไม่หมายมั่นไม่ยึดถือ อะไร เอามาเป็นตัวกูของกู มันไม่มีตัวกูของกูแล้วมันก็มีความรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติอัตโนมัตินะฟังให้ดีนะว่าอัตโนมัตินะ ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวไม่มีตัวกูของกูที่จะยึดถือเห็นแก่ตัวแล้ว จิตนั้นจะรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ลัทธินี้คือลัทธิที่จะครองโลกให้อยู่กันเป็นผาสุกได้ อาตมาเรียกชื่อลัทธินี้ว่าธรรมิกะสังคมนิยม แก้ปัญหา ทั้งหมดในโลกได้เป็นลัทธิการเมืองสูงสุดยิ่งกว่าลัทธิใดๆในโลกนี้ ธรรมิกะแปลว่าประกอบด้วยธรรมสังคมนิยมคือถือประโยชน์ของคนทั้งหมดเป็นใหญ่ สังคมนิยมคือถือประโยชน์ของคนทั้งหมดเป็นใหญ่ และธรรมิกะประกอบอยู่ด้วยธรรม คำว่าธรรมในที่นี้ก็คือไม่เห็นแก่ตัว ไม่ยึดมั่นอะไรเป็นตัวกูของกู มันก็รักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ก็อยู่กันอย่างเป็นสุข เป็นศาสนาของพระศรีอาริยเมตไตรโดยแท้จริง ไม่มีใครเห็นแก่ตัว มีแต่การรักผู้อื่นเต็มขนาดและโดยอัตโนมัติ หมดปัญหา สมกับที่เรียกว่า ศรีอาริยเมตไตรคือมิตรภาพอันสูงสุดประเสริฐไม่มีมิตรภาพใดจะยิ่งไปกว่านี้เมตไตรแปลว่ามิตรภาพมีมิตรภาพเนื่องอยู่ด้วยมิตรภาพประกอบอยู่ด้วยมิตรภาพนี่เรียกว่าเมตไตร ศรีก็สง่าราศี อริยะก็ประเสริฐศรีอาริยเมตไตร ประกอบอยู่ด้วยมิตรภาพอันประเสริฐอันสูงสุด เราจะสร้างโลกพระศรีอาริยเมตไตรได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ด้วยความมีจิตว่าง ไม่ยึดถืออะไรโดยความเป็นตัวกูของกูทุกคนเป็นสิ่งเดียวกันเป็นอันเดียวกันชีวิตทั้งหมดเป็นอันเดียวกันเพราะไม่มีใครแบ่งแยกมาเป็นตัวกูของกู ขอให้พิจารณาดูการมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่มีประโยชน์ตนเอง ถึงที่สุดมีประโยชน์สากลทั้งโลกทั้งจักรวาลสูงสุด น่าจะเอาอะไรกันอีกเล่า ถ้าต้องการมากกว่านี้มันมันก็จะเป็นบ้าแล้วก็มั่งถ้าต้องการมากกว่านี้มันก็จะเป็นบ้าไปแล้ว ตัวเองก็เป็นสุข เพื่อนมนุษย์เพื่อนมีชีวิตสัตว์มีชีวิตทั้งหลายก็เป็นสุขมันก็ควรจะพอใจ อาตมาเห็นว่าการมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่พอแล้ว ต้องการมากกว่านั้นก็บ้า ถ้าไม่รู้จักเสียเลยก็โง่ขออภัยพูดตรงๆเพื่อประหยัดเวลา ไม่ต้องการก็โง่ต้องการมากกว่านั้นก็บ้าพอกันที ขอให้ผู้มีจิตว่างอยู่ด้วยความสุขสวัสดีไม่มีความทุกข์เลยตลอดทุกทิพาราตรีกาลเทอญ